วันนี้นะคะเอาเรื่องจาก The Athletic มาค่ะ แล้วก็น่าสนใจมากๆ เขาพูดถึงทีมเล็กๆนะคะ เรื่องของศิลปะการซื้อขายนักเตะเบอร์หนึ่งของทีมค่ะ การวางแผนล่วงหน้านั้นสำคัญกว่าการรอให้เรื่องมันเกิดขึ้น แล้วก็เช่นเคยค่ะตามสไตล์ยุ้ยนะคะ ไม่ใช่แค่เอาต้นฉบับมาอย่างเดียว แต่ว่าจะพามาดูในเคสของลิเวอร์พูลด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็มีการวางแผนล่วงหน้า บางเคสก็ดี บางเคสก็มีความผิดพลาดอยู่เหมือนกันอ่ะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้นะคะ เริ่มต้นก่อนเลย ถามทุกคนก่อนถ้าเรานึกถึงทีมที่ประสบความสำเร็จ ในการปั้นนักเตะแล้วขายนอกจากทีมใหญ่ๆแล้วเนี่ยที่เคยบอกไปทุกคนคิดว่าจะมีทีมไหนที่น่าสนใจอีกบ้างคะหนึ่งในนั้นในตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยหลักๆเราต้องนึกถึง Brighton and Hove Albion ค่ะ Wolverhampton Wanderers และอีกหนึ่งทีมก็คือบอร์นมัธค่ะ คือเขาเปิดมาเลยว่า Brighton and Hove Albion เนี่ยทำเรื่องนี้ได้อย่างเชี่ยวชาญ Wolverhampton Wanderers ก็ทำมาอย่างสม่ำเสมอใน สองสาม ปีที่ผ่านมา ส่วนบอร์นมัธกำลังเริ่มคุ้นเคยกับความท้าทายนี้ค่ะ แอสตันวิลล่าเคยมีทั้งความสำเร็จแล้วก็ความล้มเหลวในการพยายามทำแบบเดียวกัน ส่วนท็อตแนมฮอสเปอร์นั้นมักจะทำพลาดซะเป็นส่วนใหญ่ การขายนักเตะที่ดีที่สุดของทีมหรือนักเตะเบอร์หนึ่งเนี่ยต้องยอมรับมันเป็นสิ่งที่สโมสรระดับกลางถึงล่างนี่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ และมันกลายเป็นหนึ่งในทักษะสำคัญของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกยุคใหม่ หลายทีมวางแผนระยะยาวเพื่อสร้างนักเตะดาวรุ่ง แล้วขายต่อเพื่อทำกำไร แล้วก็นำเงินไปลงทุนในรุ่นถัดไป เป็นการขายแบบไร้รอยต่อ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะคะ แต่แน่นอนว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการเจรจาเท่านั้นค่ะ การวางแผนล่วงหน้า ความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับเอเย่นและการรู้จังหวะ นี่คือองค์ประกอบที่ซับซ้อนชนิดที่ว่าข้อมูลนั้นมันแค่ช่วย support ค่ะ แต่สิ่งเหล่านี้นี่แหละมันเป็นปัจจัยตัวแปรที่จะทำให้มันดูซับซ้อนกว่าที่แฟนบอลส่วนใหญ่หลายคนคาดคิดและยุ้ยก็เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่คิดว่าของแบบนี้มันกะยากมันดูยากค่ะ รู้จังหวะรู้เวลานี่เป็นสิ่งที่ยากที่สุด ซึ่ง The Athletic เนี่ยเขามีการพูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงสองราย เคยทำงานกับสโมสรในพรีเมียร์ลีกและเคยมีบทบาทในการขายนักเตะดาวเด่นให้กับสโมสรที่ร่ำรวยกว่า ทั้งสองคนให้ข้อมูลขอไม่เปิดเผยตัวตน เพื่อปกป้องความสัมพันธ์ของตนเอง โดยบทความนี้เราจะเรียกพวกเขาว่า Director A และ Director B นะคะ อย่างแรกเลย Director A เนี่ยเขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการวางแผนล่วงหน้า ไม่ใช่รอให้มันเกิดเรื่องก่อนแล้วค่อยมาจัดการ ถ้าคนรอบตัวคุณถนัดการรับมือเฉพาะหน้ามากกว่าการเตรียมตัวล่วงหน้ามักจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ถ้าเกิดทุกคนเข้าใจการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วมันจะไปได้ดีมากๆ ในซัมเมอร์นี้ความท้าทายในการรับมือกับการสูญเสียนักเตะคนสำคัญเกิดขึ้นอย่างชัดเจนกับบอร์นมัธขายกองหลังไปสองคนแล้วนะดีนเฮาเซนให้กับเรอัลมาดริด ห้าสิบ ล้านปอนด์ หกสิบแปด ล้านดอลลาร์ แล้วก็ขายมิลลอสเคอร์เคชไปให้กับลิเวอร์พูลในราคาราวๆสัก สี่สิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน Director A เขาอธิบายว่าการสื่อสารคือกุญแจสำคัญ และมักจะเริ่มต้นล่วงหน้าหลายเดือนก่อนตลาดซื้อขายจะเปิด และเมื่อเห็นแนวโน้มว่านักเตะคนหนึ่งจะย้ายทีม คุณแทบจะรู้ล่วงหน้าเสมอว่านักเตะกำลังจะย้าย คุณจะเริ่มได้ยินข่าวลือ สิ่งสำคัญคือการนั่งคุยกันตรงๆกับนักเตะและเอเย่นของเขา จากนั้นก็มักจะตกลงกันก่อนว่า ถ้ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามา มันจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย เมื่อคุณมีบทสนทนาแบบนั้นแล้ว และรู้ว่านักเตะจะไปในตลาดซื้อขายรอบหน้าหรือรอบถัดไป คุณก็แค่ต้องเริ่มเตรียมตัวล่วงหน้าให้ดี เพื่อหาคนมาแทนเอาไว้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้นอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะซื้อใครก็ต้องมี list ใช่ไหมคะ A B C D choice เนี่ยมีใครกันบ้าง สโมสรอื่นก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน ทีนี้การหาคนมาแทนดีลฮาเซนกับมิลอสเคอร์เคสเนี่ยมันกลายเป็นภารกิจสำคัญของบอร์นมัธในซีซั่นนี้เลยค่ะ โดยเฉพาะเมื่อสโมสรนี้ยังเป็นหน้าใหม่ในการขายเงินแบบก้อนใหญ่คือบอร์นมัธนี่น้องเพิ่งเป็นน้องใหม่เพิ่งเข้ามารอบนี้อย่างเห็นได้ชัดเจน แต่ความสำเร็จล่าสุดของพวกเขาเนี่ยก็คือการหาคนมาแทนโดมินิกโซลันกี้ก็สร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอลได้ไม่น้อย เพราะอะไร ฤดูกาลก่อนเนี่ยบอร์นมัธขายโซลันกี้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะในราคา หกสิบห้า ล้านปอนด์เสียกองหน้าตัวหลักไป แต่ปรากฏว่าจบดีขึ้นอันดับ สิบสอง มาอยู่อันดับที่ เก้า ภายใต้การคุมทีมของอันโดนี อิราโอลาค่ะ นักเตะอย่างเอวานเนนซอนเนี่ยยิงไปได้ สิบ ประตูนะคะ ค่าตัวเนี่ยเพียงครึ่งหนึ่งของเงินที่ได้จากโซลันกี้เท่านั้นเอง และ สอง แนวรุกที่เซ็นมาก่อนหน้าอย่างจัสตินไคลเวิร์ต สิบสอง ประตู และอองตวนเซเมโย สิบเอ็ด ประตู ก็กลายเป็นกลุ่มตัวแทนที่เหมือนกับวางแผนมาแล้ว จะว่าไปนะสามคนนี้ยุ้ยเคยเอาสับเปลี่ยนเข้ามาอยู่ในทีมแฟนตาซียุ้ยเองหมดเลย เอาไปดูกรณีไบรตันกันหน่อยไบรตันเนี่ยขาย สอง กองกลางตัวหลัก มอยเซส ไคเซโดขายกับเชลซี และอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ให้กับลิเวอร์พูลในซัมเมอร์เดียวกัน ได้เงินรวมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่จริงๆเนี่ยมันมีล่าสุดที่ว่าประธานสโมสรไบรตันออกมาเสียดายนะคะว่าการขายอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เนี่ยไปแบบนั้นนี่มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ แต่มันโกงราคาไม่ได้ มันมีตัวเลขเรื่องของค่าฉีกสัญญาที่ถูก fix เอาไว้แล้วที่ถูกแสนถูกก็คือ สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะคะ แม้จะเซ็นคาร์ลอส บาเลบาเข้ามาทันทีแต่ก็ต้องใช้เวลากว่า สอง ปีกว่าจะเสริมกองกลางได้อย่างครบถ้วนค่ะ หนึ่ง ปีต่อมาเซ็นกับจอร์จินิโอ รูเตอร์ค่ะ มาร์วิเฟอร์ และแมตต์ โอไรลี่เข้ามา ก็จะช่วยยกระดับทีมกลับมาสู่ครึ่งบนของตารางอีกครั้ง หลังจากการที่ซีซั่นก่อนเนี่ยทีมหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด หลังจากที่ขายทางแม็กอลิสเตอร์ แล้วก็ขายทางมอยเซส ไคเซโดไป วูฟแฮมตันเนี่ยเป็นหนึ่งของการเตรียมตัวล่วงหน้าที่ดีมากๆค่ะ เพราะเขารับมือในการจากไปของรูเบนเนเวส แล้วก็ชอมูตินโญ่ สองมิดฟิลด์ตัวหลักได้แบบราบรื่น เซนชาโกเมส กับมาริโอเลมิน่าเอาไว้ล่วงหน้าไม่กี่เดือนก่อน และทั้งสองคนก็กลายเป็นมิดฟิลด์ตัวจริงตลอด สิบแปด เดือนหลังหลังจากที่รูเบนเนเวสออกจากทีมไปค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกกรณีจะประสบความสำเร็จ เขายกตัวอย่างในเคสของแกเรตเบลค่ะ ย้ายจากสเปอร์สไปเรอัลมาดริดในปี สองพันสิบสาม แปดสิบห้า ล้านปอนด์ สเปอร์นำเงินไปซื้อนักเตะ เจ็ด คน ตอนนั้นที่สื่อนี่เขาพาดหัวข่าวใช้คำว่ามหัศจรรย์ทั้ง เจ็ด แต่ผลงานออกมามันไม่มหัศจรรย์ค่ะ บางคนพอได้ บางคนกลับบ้านได้เลย คือเอาง่ายๆว่าเขายกว่าในเคส เจ็ด คนที่ซื้อมาเนี่ย คริสเตียน อีริกเซนเป็นเคสเดียวที่ดูประสบความสำเร็จจริงๆ หรือ แอสตันวิลล่าค่ะ ดูเหมือนจะเตรียมแผนเอาไว้ขายแจ็คกิลลิชไปให้กับแมนซิตี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ หลังเพิ่งต่อสัญญาใหม่แถมใส่ค่าฉีกเอาไว้ หนึ่ ร้อย ล้านปอนด์ด้วยกัน ซึ่งอดีต ซี อี โอ อย่างคริสเตียนเพอร์สโลก็เอามาถึงขั้นมีคลิปวิดีโออธิบายกับแฟนๆ ว่าพวกเขาได้เตรียมแผนรองรับเอาไว้นะ ใช้เงินซื้อนักเตะ สาม คนเพื่อชดเชยบทบาท แล้วก็ลดการพึ่งพากรีลิชคนเดียว แต่ผลที่ได้ก็ไม่ได้ปังอย่างที่คิดค่ะ อ่ะ เอมิเลียโน บูเอนเดีย ฟอร์มไม่เปรี้ยง แดนนี่ อิงส์ยิงได้บ้างในบางครั้ง และเลออนไบลี่ค่ะ แม้ว่าจะฟอร์มดีในช่วงครึ่งหลัง แต่ก็ยังไม่ได้ถึงระดับที่อาร์เซนวิลล่าคาดหวังเอาไว้ Director A เขาบอกว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้า เรามีนักเตะคนสำคัญที่รู้ว่าทีมเนี่ยจะย้ายแน่ๆ ต้องไปเซ็นนักเตะใหม่ล่วงหน้าไว้ก่อน หก เดือน เพื่อให้เขามีเวลาปรับตัว พอถึงเวลาต้องขายมีคนแทนอยู่แล้ว เขาคุ้นเคยกับทีม แฟนบอลก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นตัวแทนของนักเตะคนนั้นแบบตรงๆ ความกดดันมันจะไม่ไปตกลงที่นักเตะคนนั้น สิ่งสำคัญคือถ้าเขายังปรับตัวไม่ได้จริงๆ คุณก็ยังมีเวลาไปหาคนอื่นเพิ่มได้อีก และทุกคนในสโมสรต้องเข้าใจและยอมรับกลยุทธ์นี้ ซึ่งควรทำล่วงหน้าระดับ หนึ่ง ปีหรืออย่างน้อย หก เดือน แต่แน่นอนบางครั้งแผนมันไม่เป็นไปตามนั้น เช่น นักเตะที่ตกลงจะย้าย อ้าวเฉลย เปลี่ยนใจอยู่ต่อสักครึ่งปีหรือ หนึ่ง ปี ซึ่งก็ไม่เป็นไร ถ้าเขายังทุ่มเทให้ทีมอยู่ แต่สิ่งสำคัญคุณต้องมีนักเตะที่เป็นทรัพย์สินที่ขายได้หลายคนไม่ใช่แค่คนเดียว เพราะถ้าแผนขายคนนี้ล่มคุณจะขายได้อีกคนแทนหรือเก็บเอาไว้ขายในตลาดรอบถัดไป แต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกอย่างที่จะราบรื่นเสมอไปค่ะ เพราะว่า Director B เขาก็กล่าวเสริมว่า ถ้าคุณอยู่ในตลาดระดับนั้นเนี่ย คุณมักจะต้องดีลกับเอเย่นที่ใหญ่ที่สุด เจรจากับนักเตะที่มักจะมีอารมณ์ร่วมสูง เพราะนี่คือดีลเปลี่ยนชีวิตของเขา หลายครั้งครอบครัวนักเตะมีส่วนโดยตรงในดีลนี้ด้วย ลิเวอร์พูลเนี่ยเห็นภาพสุดๆเลยทั้งใน สาม นักเตะใหม่ที่เราได้มา เชอร์มี่ ฟิมปง มิลอส เคอร์เคช และฟลอเรนเวียส ครอบครัวมีส่วนสำคัญทั้งหมดเลย และลิเวอร์พูลก็เข้าใจเล่นเกมนี้ด้วยการนำครอบครัวมาเป็นส่วนหนึ่งใน part ของวิดีโอวันเปิดตัวของนักเตะแต่ละคนด้วย มองในมุมของแฟนบอลอย่างเราใจมันฟูนะ เวลาครอบครัวเขาหูดีใจจังเลยเขาอยากมาอยู่กับเรา แต่ใน part หลังบ้านเขาพูดตรงๆว่าปวดหัว เพราะมันทำให้การเจรจาซับซ้อนมากขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจอีกต่อไป มันกลายเป็นเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกส่วนตัว คุณพยายามทำให้การเจรจาเป็นเรื่องของเหตุผล แต่ในดีลแบบนี้มันยากมากที่คุณจะไม่ถูกอารมณ์มาแทรก เอเย่นเองก็มีอารมณ์ร่วมอยู่เหมือนกัน เพราะบางคนมีแค่นักเตะคนเดียวในพอร์ต มันกลายเป็นทรัพย์สินที่ล้ำค่าของเขา ถ้าเขาไม่ทำเงินจากคนนี้ เขาก็หมดโอกาสที่จะไปต่อแล้วเหมือนกัน ถ้าเกิดในเคสลิเวอร์พูลเนี่ย หลักๆคลาสสิกที่สุดก็คือฟิลิเป้ คูตินโญ ลิเวอร์พูลเนี่ยวางแผนรอบคอบเอาไว้แล้วค่ะ เพราะว่าอะไร โอเค เซ็นสัญญาไว้ก่อนแล้วเนาะ มันเลยทำให้มูลค่ามันสูงไปได้ขนาดนั้น ต่อสัญญาออกไป ยังทั้งที่มุมหนึ่ง โอ้ แฟนบอลเถียงกันฉ่ำจำได้เลย บางคนบอกหูยน้องจะอยู่กับเรายาวๆ บางคนไม่หรอก ยังไงขายก็ยังโอเค มันก็ยังได้มูลค่า แล้วก็ทำได้จริงๆ เอาเงินไปซื้อฟานไดค์ไปซื้ออลิซงเบเกอร์ แล้วก็แน่นอนว่ามันทำให้เห็นว่าการขายดาวเด่น เพื่อเสริมโครงสร้างทีมอันนี้ได้ผลเกินคาด แล้วยังคงเป็นดีลนักเตะที่ขายแพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูล มีการวางแผนระยะยาว แล้วก็ตัวแทนเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับมันเป็นปัญหาที่ตามมาเหมือนกัน กว่าเราจะมาได้เบอร์สิบที่เราถูกคาดการณ์ว่านี่แหละคือตำแหน่งที่หายไปนานดูสิ รอมาตั้งกี่ปี เราขายคูตินโญ่ไปมกราคมสองพันสิบแปด ผ่านมา เจ็ด ปีเนี่ยเพิ่งจะได้ ฟลอเรนเวียสเข้ามาอยู่ในทีม ถ้าว่ากันด้วยตามตำแหน่ง ซาดิโอมาเน่ค่ะ อันนี้เตรียมล่วงหน้า แต่ว่าก็ยังมีข้อถกเถียงอยู่นิดนึง เพราะอะไรโอเค ขายให้บาเยิร์นมิวนิก สามสิบสอง ล้านยูโร ไม่ได้สูญเสียอะไรไปมากมายอ่ะ เซ็นหลุยส์ดิอาซมามกราคม สองพันยี่สิบสอง แล้วค่อยปล่อยมาเน่ในช่วงซัมเมอร์ ดิอาซโชว์ฟอร์มดี แต่มาเจ็บยาวในซีซั่น สองพันยี่สิบสองทับสองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นมีกระแสแฟนบอลลิเวอร์พูลมาเหมือนกันว่า เออ มาเน่ทางนั้นก็ดูเงียบๆนะ กลับมาอยู่ทางนี้ไหม แต่มาเน่ก็มีปัญหาเจ็บยาวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลประสบปัญหาความเฉียบคมในแดนหน้า ความไม่ลงตัวในลายเกมรุก และลิเวอร์พูลจบอันดับห้าไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ะ วางแผนล่วงหน้า แต่ยังไม่สามารถหาคนมาแทนมาเน่ได้แบบเต็มที่ เพราะฉะนั้นมันต้องเผื่อในกรณีที่ตัวแทนเจ็บหรือว่าฟอร์มตกด้วยเหมือนกัน เคสโรเบโต ฟิมิโน อันนี้ไม่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า หมดสัญญาแล้วย้ายฟรีไปซาอุดิอาระเบีย มันกึ่งๆค่ะ คือจริงๆ ฟิมิโนหวังจะอยู่ต่อนะคะ แต่อย่างที่ทราบกันสโมสรก็เพิกเฉย และทำให้เขารู้แล้วว่ามันไม่มีที่ให้เขา จนสุดท้ายเจ้าตัวต้องออกมาประกาศเอง คุ้นๆไหมคะไม่แน่เคสนี้มันอาจจะเกิดขึ้นในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์รอบนี้ก็ได้นะ กับที่เราเก็งเอาไว้ในเรื่องของหลุยส์ ดิอาซ เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยตัวแทนที่น่าจะใกล้เคียงคือดาร์วิน นูนเยส แต่ปรากฏว่าลิเวอร์พูลมีปัญหาเรื่องการเชื่อมเกมระหว่างกลางกับรุกเพราะอะไร เราต้องยอมรับว่าฟิมิโนคือ false nine ที่สมบูรณ์แบบมากๆค่ะ กักโป โจตา นูนเยส ดิอาซ พูดชื่อทุกมา ไม่มีใครแทนบ๊อบบี้ได้แบบครบทุกมิติจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการไม่ขายมันไม่ได้แปลว่าจะไม่เสียนะคะ นักเตะหมดสัญญาแล้วปล่อยฟรี ถ้าไม่มีแผนชัดเจนแบบนี้มันก็เสี่ยงที่จะพัง แล้วก็ต้องมาตามแก้ปัญหาอยู่เหมือนกัน อีกรายหนึ่งค่ะ กองกลาง box to box อย่างจอร์จินโญ่ ไวนัลดุมเสียมิดฟิลด์ตัวหลักแบบไม่มีตัวแทนพร้อม หมดสัญญาไปเปเชฟรี ลิเวอร์พูลไม่ได้เซ็นใครมาแทนทันที ถึงแม้ว่าวันนั้นแฟนลิเวอร์พูลบอกกันช่ำซื้อกองกลางได้แล้ว ซื้อเพิ่มได้แล้วตอนนั้นมีจอร์แดน แฮนเดอร์สันเนาะ เตียโก้ คันทาร่า เคอร์ติส โจนส์ ก็ไม่มีใครแทนบทบาทที่จินนี่ ไวนัลดุมเคยทำเอาไว้ได้ ไหนจะอึดถึกลุย ยังไงก็ยังไม่มีใครให้ได้ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ทีมผลงานดีก็จริง แต่มิดฟิลด์เริ่มมีอาการเจ็บสม่ำเสมอนะคะ เจ็บสม่ำเสมอนี่เป็นตัวเรื่องที่ไม่ดีนะ เราอยากได้ฟอร์มที่ดีอย่างสม่ำเสมอมากกว่า และบูมกลายเป็นโกโก้ครันช์ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ลิเวอร์พูลหลุดท็อปโฟร์นี่การเสียฟรีโดยที่ไม่มีแผนล่วงหน้าค่ะ ส่งผลในระยะยาว และการรอให้หมดสัญญาก็อาจเสียเปรียบกว่าตอนขายอย่างมีมูลค่า เพราะฉะนั้นค่ะ เรื่องจังหวะโอกาสเวลาและการวางแผนทุกอย่างมันต้องประกอบกันค่ะ การวางแผนเป็นสิ่งที่เราสามารถใช้ Data ข้อมูลสถิติต่างๆได้ แต่สิ่งที่มันเหนือความคาดหมาย และมันไม่ทุกอย่างสนุก มันคือสิ่งที่เราว่ามานี่แหละค่ะ ทุกคนคิดว่าดีลนี้เราจะได้เห็นอะไรในลักษณะแบบนี้ในซัมเมอร์นี้อีกไหมคะ?